ขั้นตอนการถอดเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์หรือ nozzle นะครับของ Hunter ทำยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราใช้มือของเรานะครับ ดึงตัวหัวสปริงเกอร์หรือ nozzle ของเราเนี่ยขึ้นมาเลย แล้วก็ใช้มือล็อกไว้ในลักษณะนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นด้านข้างนะครับ ที่มีร่องๆ ไว้สำหรับการหมุนเพื่อถอดเปลี่ยนนะครับ เราสามารถหมุนตรงนี้ได้เลยครับ พอหมุนเสร็จปุ๊บ ตัว nozzle ของเรานะครับ จะมีตัวกรองตัวกรองมาให้ วิธีเปลี่ยนก็คือ ให้เราใช้หัวที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ ใส่กรอง อ่ะเข้าไป แล้วก็ตามด้วยหัวสปริงเกอร์หรือ nozzle เข้าไปได้เลยครับผม แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายให้เราค่อยๆปล่อยหัวสปริงเกอร์ลงไปในกระบอก เท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนหัว nozzle หรือหัวสปริงเกอร์ของ Hunter ได้แล้วครับ